อีกหนึ่งตระกูลการเมืองในเอเชียที่ถูกจับตามองอย่างมากก็คือตระกูลราชปักษาที่ศรีลังกานะคะมีบทบาททางการเมืองอย่างมาก แล้วก็นำไปสู่ความผิดพลาดในการบริหารงาน จนมีประชาชนออกมาประท้วงขับไล่ มีสมาชิกบางคนของตระกูลก็ประกาศลาออกไป ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาแล้ว ไม่ใช่ตระกูลราชปักษา แต่ก็ประกาศกลางสภาไปแล้วนะคะ เพราะว่า ขณะนี้ศรีลังกากำลังเผชิญเศรษฐกิจที่พังพินาศอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับประเทศนี้ในฐานะที่กำลังเผชิญทั้งปัญหาขาดแคลนน้ำมัน ขาดแคลนเชื้อเพลิง ขาดแคลนอาหาร ดิฉันสอบถามเรื่องนี้จากรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนาม ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ผมคิดว่าตอนนี้แรงกดดันที่สำคัญก็คือทุกคนในศรีลังการู้แล้วแหละว่าวิกฤตมันเกิดขึ้น และทุกคนรู้แล้วแหละว่าวิกรัมสิงเหกำลังพยายามแก้วิกฤตเศรษฐกิจอยู่ แต่ปัญหาก็คือวิกรัมสิงเหและระบบ รัฐระบบการเมืองในศรีลังกาเนี่ยมันไม่สามารถหยุดยั้งการคอร์รัปชันได้ ผมผมมีเพื่อนนะครับทำงานเป็นผู้บริหารอยู่ที่ World Bank สาขาศรีลังกาเนี่ยเขาก็มีบ้านอยู่ที่ศรีลังกาแล้วเขาก็อยู่ที่ศรีลังกาบ้านเขามีรถสองคันครับ รถของเขาไม่มีน้ำมันเติมเพราะนั้นเขาต้องเอารถไปจอดเข้าคิวเติมน้ำมันรอคิวเติมน้ำมันอยู่แปดสิบเกือบกำลังจะถึงเก้าสิบชั่วโมงละ แล้วในที่สุดก็มีมีคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐอ่ะเอาบัตรคิวมาให้ ว่าอ่ะเดี๋ยวคุณใช้บัตรคิวนะคุณไม่ต้องมายืนเฝ้ารถแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นรถสองคันของบ้านเขาเนี่ยจอดติดกันเลยนะครับ รถคันแรกได้บัตรคิวเบอร์เจ็ดสิบสี่ รถคันที่สองซึ่งกันชนอยู่ติดกันเลย ได้บัตรคิวเบอร์แปดสิบสอง คำถามคือรถที่อยู่ติดกันทำไมอยู่ดีๆคิวมันแหว่งไปแบบจากเจ็ดสิบสี่มาเป็นแปดสิบสองอ่ะ ก็ไอคิวพวกนั้นเนี่ยคนที่แจกคิวยังเอาไปขายเลยครับ แล้วพอวันที่น้ำมันมาถึงจริงๆ ปั๊มน้ำมันมีสองหัวจ่าย ปรากฏ หัวจ่ายที่ได้บัตรคิวเนี่ยก็ทยอยเข้าไปเติมน้ำมันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ปรากฏอีกหัวคิวนึง ใครอยากเติมมีเงินมากกว่าเข้าได้ก่อน เพราะฉะนั้นการควบคุมในเวลาที่ทุกคนกำลังวิกฤตแบบนี้ครับแต่ก็ยังมีคนเอารัดเอาเปรียบเจ้าหน้าที่ภาครัฐก็ยังเอารัดเอาเปรียบและทำการคอร์รัปชันแบบโจ๋งครึ่มแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความไม่พอใจของประชาชนมันสูงมากยิ่งขึ้น
แล้วทางนายกรัฐมนตรีวิกรัมสิงเหจะมีอำนาจอะไรที่จะไปตรวจสอบ หรือว่าทำให้เกิดความโปร่งใสขึ้นมาได้บ้างไหมคะ
ตอนนี้เศรษฐกิจมันพัง แต่การเมืองมันยังคงอยู่ในมือของราชปักษาอยู่ ดังนั้นถ้าความไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นฝ่ายกองทัพเข้ามาแทรกแซง เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่เราอาจจะเห็นการปฏิวัติรัฐประหารเพื่อที่จะล้างระบบในศรีลังกานะครับแต่ถ้าเกิดว่าศรีลังกาคิดได้ไกลไปกว่านั้นเพราะว่าจริงๆแล้วนาทีนี้เนี่ยการที่กองทัพเข้ามาล้างระบบมันก็ไม่เป็นผลดีกับประเทศในระยะยาวถูกต้องไหมครับ แต่ฝ่ายฝ่ายการเมืองยอมที่จะหลีกทาง ประเทศไทยเคยเกิดนะครับ อย่างเช่นกรณีของวิกฤตต้มยำกุ้งเนี่ยเศรษฐกิจพังถูกต้องไหมครับ แต่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ โดยการที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธยอมลาออก แล้วก็คุณชวนหลีกภัยขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่มีความเชื่อมั่นทำงานกับต่างประเทศได้ เศรษฐกิจและการเมืองมันก็ไปต่อได้โดยที่กองทัพไม่ต้องเข้ามาแทรกแซง แต่ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ว่าโกธาพยาราชปักษา ซึ่งเดิมเคยเป็นผู้บัญชาการกองทัพ คิดว่าตัวเองสามารถจะคุมกองทัพได้ขนาดไหน ถ้าเขาคิดว่าเขายังมีบารมีมากพอในฐานะอดีตผู้นำกองทัพและคุมทหารได้ เขาก็อาจจะยังอยู่ในสถานะนี้ต่อไป แล้วก็แล้วก็ความเดือดร้อนก็ยังไม่หายไปได้ถูกต้องไหมครับ เพราะว่าจุดที่มันมีปัญหามันเกิดขึ้นจากการเมือง แต่การเมืองมันยังไม่ถูกแก้
อาจารย์ประเมินและวิกฤตศรีลังกาที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะ เป็นบทเรียนอย่างไรให้กับคนไทยที่จะเข้าใจแล้วก็มองสถานการณ์ได้อย่างระแวดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็ผมคิดว่าคนไทยคงต้องรู้ครับว่าประชานิยมมีต้นทุนใช่ไหมฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งเนี่ยเราพรรคการเมืองไหนเริ่มต้นโดยการใช้นโยบายที่โอ้มันดีเกินไปโดยที่จะไม่สร้างภาระให้กับประชาชนเลยเป็นประชานิยมแบบสุดขั้วอย่างกรณีของตระกูลราชปักษาเนี่ยก็ให้รู้ไว้ว่าในที่สุดมันมีต้นทุนนะนะครับแล้วก็การเมืองที่เป็นระบบที่เล่นพรรคเล่นพวกเล่นพ้องเล่นเพื่อนกันอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยในที่สุดแล้วคนที่ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งมันไม่ใช่คนที่มีฝีมือมันไม่ได้มีความโปร่งใสมันไม่มีระบบของการตรวจสอบมันก็นำพาไปสู่การบริหารจัดการรัฐบาลที่ผิดพลาดตรงนี้ผมคิดว่าเราเองคงจะต้องใช้เป็นข้อมูลประกอบนะครับในการที่ในอนาคตอันใกล้ประเทศไทยก็คงจะมีการเลือกตั้งถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ยก็คงจะต้องเฟ้นหาตัวเลือกที่ดีอย่าให้ซ้ำรอยนะครับแต่ถามว่าประเทศไทยเรามีจุดเปราะบางแบบกรณีของศรีลังกาไหมที่พึ่งพาภาคการต่างประเทศมากเกินไปพึ่งพาพลังงานต่างประเทศมากเกินไปทุนสำรองระหว่างประเทศไม่ดีนโยบายการเงินนโยบายการคลังล้มเหลวก็ต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเราเคยเจอสถานการณ์นี้แต่ว่าเคยเจอเมื่อก่อนวิกฤตต้มยำกุ้งปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่า คนที่เขาทำงานอยู่ในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการเงินนโยบายการคลังไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้ถูกปฏิรูปจากวิกฤตครั้งนั้นไปละแล้วก็ตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานกฎระเบียบแล้วก็การดำเนินงานเพื่อที่จะควบคุมให้นโยบายการเงินนโยบายการคลังของเรามันเป็นแบบที่ไม่มีปัญหาเนี่ย มีความเข้มแข็งมากแล้วก็คนที่ handle อยู่ก็มีฝีมือครับ